สำคัญที่สุดคือตรงนี้นะฮะ จุดที่ผมหยิบปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บตรงนี้นะฮะ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพูด หลักการดูเหรียญหลวงพ่อกี๋วัดหูช้างนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับรอเพื่อนๆเข้ามาชมเยอะๆหน่อยจะพูดถึงประวัติแล้วก็วิธีการดูตำหนิที่ซ่อนอยู่ในเหรียญหลวงพ่อกี๋วัดหูช้าง ให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าตำหนิที่ซ่อนอยู่ดูยังไงครับ เป็นเหรียญที่ขึ้นชื่อเรื่อง คงกระพันชาตรี มีความนิยมมากในจังหวัดนนทบุรีครับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆชมเหรียญไปก่อนนะฮะ ครับ เอาละครับ ประวัติหลวงพ่อกี๋นะฮะหลวงพ่อกี๋นี่ หรือว่าพระครูกิตินนทคุณ อดีตเจ้าวาดวัดหูช้างนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่ดังมาก ในจังหวัดนนทบุรี ที่สร้างชื่อให้กับหลวงพ่อกี๋ก็คือปลัดขิก ที่คนจะพูดถึงมาก และตามด้วยเหรียญรุ่นแรก และท่านก็มีความเชี่ยวชาญในด้าน รักษาโรคเป็นหมอรักษาโรคแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการดูเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกี๋ เหรียญหลวงพ่อกี๋รุ่นแรกเนี่ย สร้างพ.ศ. 2513 มีจำนวนการจัดสร้าง4เนื้อนะครับ ได้แก่เนื้อทองคำจำนวนการสร้างประมาณ11เหรียญหรือ9เหรียญถึง11เหรียญนะครับไม่ได้ชัดเจนมากมายแต่เนื้อเงินเนี่ยประมาณ500เหรียญ นวะ100เหรียญ ทองแดง ที่ท่านผู้ชมเพื่อนๆเห็นเนี่ยสร้างประมาณ 3,000 เหรียญ หลวงพ่อกี๋นั้น ท่านนามเดิมชื่อว่ากี๋นามสกุลบุญใจใหญ่ เป็นคนจังหวัดนนทบุรีโดยกำเนิดพ.ศ.ที่ท่านเกิดเนี่ยประมาณ 2444 ส่วนใหญ่คนในครอบครัวของท่านจะเป็นหมอ รักษาโรค ทำให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการรักษาโรคครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆบอกวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อกี๋วัดหูช้างนะฮะ ในนี้มีแค่เหรียญทองแดงนะฮะที่เอามาให้เพื่อนๆชม ว่าตัวตัดเนี่ยอย่างไร แล้วก็ตำหนิยังไงที่ซ่อนเร้นอยู่ซึ่งผมเอาเหรียญที่มีอยู่ 17-18 เหรียญมาเปรียบเทียบกันหาตำหนิต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าดูอย่างไร ถึงจะเห็นตำหนิเหรียญหลวงพ่อกี๋ทั้งหมด ให้เพื่อนๆชมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดรูปสตูดิโอแป๊บหนึ่ง ครับเริ่มเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกีเนี่ยตัวตัดเนี่ย ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเหรียญทองแดงในทั้งหมด17-18 เหรียญเนี่ย ตัวตัดมีเพียง แบบเดียวกันหมด เดี๋ยวผมจะหยิบเหรียญที่ผมมาเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะว่าตัวตัดอย่างไร อันนี้สำคัญมากนะฮะ เป็นการบ่งบอกแท้และเก๊ฮะ ตำแหน่งตรงเดี๋ยวผมจะเอารูปสตูดิโอชี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะฮะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ เดี๋ยวหาแสงก่อน เดี๋ยวผมจัดแสงนิดนึงครับ ขั้นกระไดที่เห็นตรงนี้นะฮะ ฝั่งนี้คือฝั่งนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เดี๋ยวหลุดไปนะฮะ ตรงแถบด้านนี้ประมาณ 10 นาฬิกาฮะจะเป็นแท่งๆนะฮะ ตรงนี้ต้องเป็นแท่งๆนะฮะ แล้วตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องหาตำแหน่งที่ ตรงตำแหน่งนี้นะฮะจะมีเขี้ยว ที่ตัวหูเหรียญนะฮะ มีแท่งๆอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ มีทุกอันนะครับ แล้วก็ยังมีตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ด้านล่างอีก ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาตำแหน่งที่ซ่อนที่ผมหาเจอแล้วฮะ จริงๆถ้าดูได้รอบเหรียญก็ได้แต่ตำแหน่งนี้ผมเห็นว่า ทั้ง18อันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลยครับ เพื่อนๆชมนะครับ ตำแหน่งด้านล่าง6 นาฬิกาเนี่ย จะมีแท่งคล้ายๆ ปื้นเนื้อเกินคล้ายๆ2แท่งเนี่ยคล้ายๆก้อน ปั๊มไม่เต็มมีดคล้ายๆเป็นแท่งของ ตำแหน่งนี้ฮะเพื่อนๆดูชมนะฮะ18เหรียญมีเหมือนกันหมดครับ เป็นแท่งนูนๆกับแท่งที่ปั๊มขาดซึ่งไม่ได้ตั้งใจเกิดจากการปั๊มนะฮะ ชัดไหมครับ พยายามหาตำแหน่งที่ชัดนะฮะ สังเกตนะฮะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบโค้ดให้ดูทั้งหมดเลยนะฮะว่า คือด้านหน้าด้านหลังเนี่ย สำคัญตรงนี้คือจุดจ่ายตังของเซียนพระ นี่คือจุดชี้ขาดเลยนะฮะแท้เก๊ต้องมีทุกอันนะฮะ เดี๋ยวผมจะหยิบให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ18เหรียญมีเหมือนกันหมดครับทุกเหรียญ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ก็เกิดได้จากการปั๊มครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ รูปอาจจะไกลนิดนึงนะฮะ นี่นะครับ ทุกเหรียญมีเหมือนกันหมดนะครับ วันนี้เรามาออเดอร์ด้วยเหรียญหลวงพ่อกีรุ่นแรกให้เพื่อนๆได้ชมก่อน เพื่อนๆดูนะครับ โดยไม่ได้นัดหมายนะฮะ15เหรียญที่วางก็ตำแหน่งเดียวกันหมดครับ ต้องมีเหมือนกันหมดนะครับ คือด้านหน้าเนี่ย การปั๊มของท่านเนี่ยพื้นเหรียญด้านหน้าเนี่ย พื้นเหรียญของหลวงพ่อกีเนี่ย ตรงตำแหน่งที่ผมบอกเนี่ยสำคัญพื้นเหรียญหลวงพ่อกีเนี่ย พอดีว่ากล้องไม่สามารถโค้ดจะเป็นพื้นเสี้ยนกระดาน เต็มไปหมดเสี้ยนขวางๆตรงๆฮะเหมือนกับเหรียญเมื่อวานนี้ฮะเหรียญช้างสามเสียน ด้านนี้ก็ตรงนี้จะมีตำแหน่งตำหนิเส้นแตกตรงนี้เส้นหนึ่งครับแต่พื้นต้องมีเสี้ยนกระดานเต็มไปหมด นี่คือจุดสำคัญนะฮะแต่จุดสำคัญที่สุดเนี่ยที่ ผมไว้พิจารณาแท้เก๊คือตำแหน่งนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหากล้องที่โค้ดให้เห็นชัดๆขึ้นนะฮะ เพื่อนๆลองไปชมดูนะครับต้องมีทุกอันนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวหลายเหรียญประกบให้เห็นชัดๆดีกว่าครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีทุกอันนะฮะเท่าที่ผมสังเกต เป็นแท่งนูนๆนะฮะ ผมยังจับโฟกัสไม่ค่อยดีครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเอามาดูจากรูปที่ถ่ายจะได้เห็นชัดเจนขึ้นครับ เอารูปนี้คือการดูก่อนนะฮะ รูปจะถ่ายได้ชัดกว่าครับตำแหน่งนี้นะครับมีทุกอันนะครับ มีทุกอันเป็นแท่ง ตรงตำแหน่งของ6 นาฬิกาหรือ6 โมงเย็นนะครับ ตรงเป๊ะเลยฮะ นี่นะครับ ด้านหน้า คือด้านล่างของคำตรงประมาณ6 นาฬิกาครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับอันนี้นะครับ อันนี้สามารถที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเจอที่ไหนเนี่ยพิจารณาแท้เกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เห็นแล้วนะครับ อันนี้คือตัวตัดต่างๆที่ผมพยายามจะให้ดูแต่ว่าผมมองแล้วเนี่ย ตัวตัดตรงนี้เพื่อนๆกลัวเพื่อนๆจะจำยากมันเป็นเขี้ยวๆเป็นแท่งๆครับ ผมพยายามหาหลายๆจุดให้เพื่อนๆได้ชมครับ เห็นไหมครับ เป็นเขี้ยวซึ่งต้องตัดเต็มมีดนะฮะ แต่ว่าจุดสำคัญที่ผมบอกคือตรงตำแหน่ง6 นาฬิกาเนี่ยเก๊ทำไม่ได้ อันนี้คือเขี้ยวที่เกิดจากการปั๊มนะครับ สำคัญที่สุดคือตรงนี้นะฮะ ครับและไอ้อย่างแท่งเนี้ยก็มีแทบทุกอันนะฮะ แต่กลัวเพื่อนๆจะจำเยอะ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 องค์ประกอบในการพิจารณา ผมก็เลยให้เพื่อนๆได้เห็นจุดที่ผมหยิบปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บ ตรงนี้นะฮะ ครับ เป็นตำหนิซึ่งผม เอามาเปรียบเทียบประมาณ30 องค์ เหมือนกันหมดนะฮะในตำแหน่งตัวตัด